สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาหากินเนาะ หาอยู่หากิน ไปกับน้องหมา ตอนเดินขึ้นเนาะครับ FC โอ้ เหนื่อย เหนื่อยแรงเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นแดดมันร้อนเลย ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ FC เพราะว่าแดดมันเยอะ แดดแรง ออกไปก็ร้อนนะครับ FC วันนี้เลยออกมาหาหน่อไม้เนาะแต่เช้าเนาะ ไม่เช้าแล้วครับ FC นี่ 7 โมง 8 โมงแล้ว ก็ก้อนหินใหญ่เนาะ ก้อนนี้ ก็มาพา FC มาชมวิวเนาะ ชมไปด้วย ผมก็พา FC ชมวิว ผมก็ชมวิวอยู่ หาอยู่หากินไปด้วยนะครับ FC ก็ถ่ายคลิปก็จะถ่าย ถ่ายไปก็กลัว หาไป ครับ โอ้ ไม่ได้ ไปครับ FC ก็มาดู หาหน่อไม้เนาะ หาไปเรื่อยๆนะครับ FC ไม่ได้ถ่ายเนาะ ผมก็พามาเดินมาดู นี่ครับ จุด นี่ครับ FC โอ้ย นี่ครับ บรรยากาศเนาะ เย็นสบายครับ FC นี่ครับ จุดชมวิวด้วย เดินหาอยู่หากินชมวิวไปด้วยนะครับ FC นี่ครับ หมู่บ้านผม นู่น นี่ครับ ก็มาดูครับ FC ว่าวันนี้จะได้ไหมหน่อไม้นะครับ FC พา FC ไปหาหน่อไม้ ชมวิวไปด้วย หาหน่อไม้ไปด้วยนะครับ FC หน่อไม้หุ้น เพราะว่าช่วงนี้เนาะ ใบไม้มันเขียวเยอะแล้ว หน่อไม้ก็ออกเยอะแล้วนะครับ FC ครับ FC มองดูตรงนั้นเนาะ นะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ FC หมู่บ้านผม เดินไปก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ลงไปไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ FC ไปต่อ เดินทางต่อ ก็ ชีวิตประจำวันเนาะ ทำไร่มันสำปะหลัง หาอยู่หากินแบบนี้นะครับ FC ต้องทำแบบนี้ทุกวัน ก็มาดูนะครับ FC หน่อไม้ไผ่มันจะออกไหม ผมว่ายังไม่ออกเนาะ ถ้าโน่น ถ้าฝนตกเยอะๆ ครับ ก้อนหินก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ FC พา FC ไปดูก่อนแล้วค่อยหาหน่อไม้เนาะ ขากลับค่อยหาก็ได้นะครับ FC นี่ครับ ป่าบ้านผมจะเป็นสภาพแบบนี้ ครับ อันนี้ก็ขึ้นมาครับ FC เตรียมน้ำเรียบร้อย น้ำสองขวดนะครับ FC เพราะว่าเอาไปเผื่อไว้เนาะ เผื่อไว้ โอ้ ลูกอะไรนั่น สีเหลืองๆนะครับ FC ทำไมสีเหลืองสวยจัง ดูครับ ถ้าเดินนะครับ FC กล้องจะไม่นิ่งเนาะ นี่ครับ ไม่รู้ลูกอะไรนะครับ FC ลูกเหลืองๆนี่ นี่ครับ ไม่รู้ลูกอะไรนะครับ FC ผมก็ไม่รู้จัก พา FC ดูนะครับ นี่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ป่าเนาะ ลูกไม้นี่เหลืองๆนี่ ผลไม้นะครับ ไม่รู้ผลไม้อะไร ผมก็ไม่เคยเห็น ผมก็ไม่รู้จักชื่อครับ FC พาน้องหมาไปดื่ม ไปกินน้ำอีกก่อนครับ FC ก็นี่ เดินตามทางวัว ทางวัวเนาะ FC เนาะ นี่มันจะเป็นทางวัวหากิน เขาเอาขึ้นมาปล่อยนะครับ FC ครับ FC ก็มาถึงจุดที่พาน้องหมามาดื่ม มากินน้ำเนาะ ไม่ใช่ดื่มเนาะ มากินน้ำนะครับ FC ดูครับ ครับ ก็ถึงแล้วครับ FC นี่ครับ โอ้ เขียด ลูกเขียด ลูกอ๊อดเนาะ นี่ครับ FC เยอะอยู่นะครับ FC ลูกอะไรนะ ลูกอึ่ง นี่ครับ อุ้ย แม่ผึ้งก็มีนะครับนี่ นี่ครับ แม่ผึ้ง แม่ผึ้งนะครับ มันจะเป็นหินเรียบนะครับ FC ก็มาพา FC มาดูหินเรียบอ่างน้ำนะครับ FC นี่ครับ ไข่กบไข่เขียดก็มีนะครับ FC นี่ก็จะเรียบนะครับ FC เฮ้ย น้องหมาเจออะไร นี่ครับ ก้อนหินนะครับนี่จะเป็นจุดเป็นด่างเนาะ เพราะว่าเขาจะเอาเกลือเนาะมาโรยตรงนี้นะครับ FC ให้วัวกิน ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ